สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้ค่ะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวกุมภ์นะคะ มีดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนชะตาคุณ แล้วในช่วงนี้เขาเดินถอยหลัง นะคะ ส้มก็มองว่าช่วงนี้เขามาเจอกับดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยที่เล็ง ซึ่งก็คือดาวศุกร์นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพ นะ ส้มให้ระวังในเรื่องสุขภาพ นะคะ มันจะเป็นโรคที่เราคิดว่ามันไม่เป็นอะไร แต่มันแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องการตรวจร่างกายก็สำคัญ การทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยเนาะ ใครทำงานเยอะทำงานหนักเกินไปนะคะ เรื่องที่ดีก็คือหากเราใช้ประโยชน์จากดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ ด้วยการใช้เสน่ห์ใช้คำพูดที่ดี มีบุคลิกภาพที่ดี จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง นะคะ มีความใจเย็น มีบุคลิกภาพที่ดี นะคะ ใช้คำพูดใช้บุคลิกภาพที่ดีใช้เสน่ห์ในทางที่ดีในการแก้ปัญหานะคะ บอกเลยว่าผ่านได้ทุกอย่าง นะคะ ในเรื่องของ ในเรือนการเงินนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็เดินถอยหลังเหมือนกัน นะคะ แต่ยังเป็นราชาโชคอยู่นะ ส้มก็มองว่า ในเรื่องเงินนะยังมีเข้ามานะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและเอกสารหลักฐานในเรื่องเงิน นะทำอะไรอาจจะต้องมีการมัดจำไว้ก่อนไหมอะไรแบบนี้เพื่อป้องกันการทำผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เรื่องค้ำประกันอะไรเงี้ยต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของงานดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะ ไปอยู่ในเรือนสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ support ดีนะคะ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะคะ แต่เขามีความเสื่อมอยู่นะคะ ความเสื่อมตรงนี้นะคะ อาจจะส่งผลในเรื่องการเดินทางนะคะให้ดูแลในเรื่องการเดินทางไกล ขับรถขับราก็อย่าใจร้อนนะคะแต่มันส่งผลดีตรงที่ว่าทำให้คุณน่ะ เหมือนกับ ไม่ได้ดุมากอะในเรื่องการงานเข้าใจใช่ป่ะไม่ได้ดุมากไม่ได้เคร่งเครียดมากในเรื่องงานมันก็จะมีบางครั้งที่ขยันบ้างบางครั้งขี้เกียจบ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีเวลาผ่อนคลายกันไปนี่คือสิ่งที่ดีนะคะแต่ถ้างานใดต้องอาศัยความขยันก็ต้องฝืนกันหน่อยนะคะเอามาดูกันที่ไพ่บ้างมีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้เท้านะ ส้มถึงได้บอกว่าเอาจริงๆข้อดีมันก็มีเพราะว่าดาวศุกร์อะมาเล็งในเรือนชะตาคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้เสน่ห์ในทางที่ดีมาก่อนหน้านี้ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะการฉลองความสำเร็จ เกิดขึ้น การฉลองชัยความสำเร็จ มีกัลยาณมิตร ช่วยในเรื่องการทำงาน ครอบครัวสุขสันต์ต้องบอกแบบนี้นะ มีการเฉลิมฉลองครอบครัวสุขสันต์บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ฉลองการจบโปรเจกต์หรือว่าแต่งงานมั่นหมายก็มีนะ คะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอันนี้คือไพ่ที่แบบ เป็นไพ่ดีเป็นไพ่ความสำเร็จเลย นะคะในเรื่องงาน ตั้งแต่ต้นเดือนเลยแหละนะคะ มันมีสิ่งที่ทำให้คุณคิดมากอยู่เพราะว่า ก็มีคนที่ไม่ชอบคุณอะ ก็มีคนที่ไม่ชอบที่เห็นคุณเนาะมีความสุขขนาดนี้ มนุษย์โลกเรานะคะก็จะต้องมีคนที่อิจฉาบ้างซึ่งชาวกุมรู้สึกไม่ดีเลย ชาวกุมไม่อยากให้ใครเกลียด ชาวกุมเป็นราศีที่ใจบุญมาก ไม่อยากให้ใครเกลียด เราไม่ชอบให้ใครเกลียดเลยทำไมต้องมาเกลียดกันก็นั่นแหละค่ะ พระพุทธเจ้าดีขนาดนั้น ยังทำให้ใครชอบทั้งหมดไม่ได้เลย นะคะ The Hermit หัวกลับคนอายุมากกว่า ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้คุณ ชาววันพุธชาวกันมีนะคนอายุมากกว่าไม่ชอบนะคะก็เครียดนะทำให้คุณรู้สึกเครียด นะคะ ส้มมองว่าก็อย่าโทษตัวเองเนาะนะคะ King of Swords หัวกลับ คนผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างใหญ่ๆชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็มีอาจจะเป็นหัวหน้างานที่กดดันคุณมากๆในเรื่องงานแล้วก็บางทีเนี่ย ส้มต้องบอกตามไพ่ตรงๆว่าอาจจะมีเกณฑ์การโดนกลั่นแกล้งได้ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าคุณค่อนข้างโดดเด่นจริงๆนะคะมีความโดดเด่นจริงๆก็เลยทำให้ มีคนอิจฉานั่นแหละเอาง่ายๆโดดเด่นจริงๆค่ะ The Magician นะคะ คือฉลาด เก่ง คาดการณ์สถานการณ์ในเรื่องการทำงานมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยม ใครทำงานมีธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คือมัน มือขึ้นน่ะ นะคะ คิดอะไรก็ออก รู้ว่าคนชอบอะไร รู้ว่าลูกค้าชอบอะไร ทำงานประจำนะคะ ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มีหัวหน้าบางคนชอบคุณ มีผู้ใหญ่หลายคนส่งเสริม เพราะฉะนั้นโฟกัสกับผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณดีกว่า หรือไม่ก็ส้มคิดนะว่า ชาวกุมหลายคนอาจจะกำลังคิดที่จะเอาตัวออกมาจากจุดที่รู้สึกว่าอยู่แล้วเขากดคุณค่าเราอะเนี่ย สี่ดาบ เพราะคุณรู้ เพราะลึกๆอะสี่ดาบหัวกลับมันคือการเอาตัวออกมานะคะ จริงๆชาวกุมรู้นะคะว่า ใครชอบเราหรือไม่ชอบเราและเพราะอะไร เราก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ในจุดที่ เขากดคุณค่าเรา อาจจะบอกว่าเราไม่ดีไม่เก่ง แต่จริงๆเรารู้อะเรารู้ตัวเราดีอะ ว่าเราอะทำอะไรได้ดีบ้าง เราจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้นานแน่ เราจะมีการวางแผนในการที่จะค่อยๆปลีกตัวออกมาจากจุดนี้ เพื่อไปอยู่ในจุดที่มีคนให้คุณค่าเรา หรือเห็นคุณค่าเราตามความเป็นจริง นะคะ งานที่คุณทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ครูอาจารย์แพทย์พยาบาลนะคะ การใช้ตรรกะการใช้เหตุผลทุกประเภทการพูดด้วยนะคะ การพูดการเจรจาเนี่ยดีมากๆเลย นะคะ ถือว่า ค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจอะนะ เข้าใจในงานที่ทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ เอาจริงๆ The Magician เนี่ย ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรืองานอะไรเข้าหัวหมด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบอะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ และงานเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่เกี่ยวกับ organize การจัดงานต่างๆนะ หรือเกี่ยวกับการสร้างบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ การเกษตรก็ดีค่ะนะคะ ในช่วงกลางเดือนต้องระวังความเครียดตรงนี้ที่เจอคนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันก็จำเป็นจะต้องมีการวางแผนใหม่ในชีวิตด้วยนะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไป นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง เพราะว่า หากเรานอนไม่หลับ คิดเครียดนอนไม่หลับ หรือนอนดึก มันก็จะทำให้เราป่วย พอป่วยแล้วเนี่ย มันทำงานได้ไม่คล่องมือเนาะ ไม่คล่องตัวเราต้องหยุดงาน คราวนี้รำคาญเลย คราวนี้มันขัดใจนะ เพราะฉะนั้น ให้ดูแลสุขภาพ ให้นอนให้พอก่อนดีที่สุด นะคะ จะได้ไม่ต้องมาเจอเวลาที่เราจะต้องแบบอยากทำงานแต่ทำงานไม่ได้อะเนาะนะคะ ในเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินช่วงต้นเดือนมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินกับคนในครอบครัวนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยทำเพื่อคนในครอบครัวนะ ส่วนใหญ่ เงินก็จะแบบอัดยายซื้อขนมยายอย่างเงี้ย คือวนเวียนคุณกับพ่อแม่คนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะนะ เงินอาจจะเหลือไม่ได้เยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใช้ซื้อของใหญ่ นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย ก็คือการที่คุณเนี่ย ช่วยเหลือ คนที่น่านับถือ ช่วยเหลือคนที่แบบอาจจะอายุเยอะกว่าคุณ แลดูดีน่านับถือ แต่เขาแบบ เขาทำลายความเชื่อใจไว้ใจด้วยการโกงเงินคุณ ให้ระวังชาววันพุธชาวกัน ให้ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ผิวสองสีถึงคล้ำร่างใหญ่ๆ และส่วนใหญ่นะเป็นเพศชาย แล้วเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณทั้งนั้นเลย ระวังให้ดี นะคะ ไปป้องกันไว้ก่อนเนาะ ก็อย่าไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรด้วย อย่าเพิ่งไปช่วยเหลือ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ คุณมองคนออกนะ ถ้ามองคนออกแบบนี้อย่าเข้าไปทดสอบเลยค่ะ เสียเวลาเสียทั้งเงิน ถ้าเอะอะต้องถอยกลับมานะ ถ้าเอะต้องถอยนะ เพราะว่าคุณดูคนออกอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบดูคนไม่ออกไม่ใช่อ่ะ นะคะ วางแผนในเรื่องเงินได้ดีเพียงแต่ว่าจะทำตามที่ตัวเองวางแผนได้ไหมเท่านั้นเอง รู้ว่าต้องใช้อะไรหรือเก็บงำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เหมือนกับ ที่ตัวเองวางแผนจะดีที่สุดนะคะ ช่วงกลางเดือนอาจจะเสียเงินกับเรื่องของอาการป่วย เพราะฉะนั้นไม่ป่วยจะดีกว่าเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ โดยรวมเรื่องเงินส้มถือว่าไม่ได้แย่นะ ส้มถือว่าเรื่องเงินนะโดยรวมไม่ได้แย่ ถ้าเกิดเอาไปป้องกัน นะคะ สุขภาพนะคะ Page of Pentacles สายตานะ ชาวกุมให้ระวังสายตา 2เหรียญหัวกลับนะคะ มึนหัว งงง นอนไม่พอไง นอนไม่พอ นอนน้อย นะคะ แล้วก็ การขับรถขับรานะ ให้ระวังล้อรถ ยางรถแบบนี้ด้วยนะคะ มีเรื่องเข่าขาเข้ามาด้วยเนาะ The Emperor เนี่ย เรื่องเข่าขา เรื่องกระดูกหลังคอบ่าไหล่ มันมาทั่วเลย เพราะฉะนั้นวอร์มร่างกายสักนิดนึงเนาะ นะคะ ก่อนทำอะไรก็น่าจะดีเส้นจะได้ไม่ยึดนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภชาวกุม มาจาก Two of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นผู้หญิง ที่อยู่ไกลจากคุณแต่ว่า คอยดูแล คอยส่องคุณ ประมาณนี้ก็ได้นะ นะคะ แล้วก็ King of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ผิวขาว เป็นผู้ชาย ผิวขาวร่างอวบ จะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคชาวกุมนะได้ 1101 เลขนำโชคชาวกุม 101 นะคะ มีเลขอื่นอีกไหมอ่ะ ตอนส้มเปิดก็ไม่ได้ดูนะ นะคะ เปิดไว้แต่ก็ไม่ได้ดู นะ อีกเลขหนึ่ง20 101 แล้วก็20นะคะ คือถ้าได้เป็น 1001 อย่างเงี้ย ส้มจะเปิดเพิ่มให้นะคะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้าค่ะ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรในเชิงบวกนะคะ ให้กับชาวกุมบ้าง Believe in yourself นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ อย่าให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกว่า ถูกกดคุณค่า จริงๆนะเนี่ย นะจงเชื่อมั่นในตัวเองและทำตามความฝัน อย่าให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่เหมาะกับความฝันนี้ ความหวังมีได้นะคะ การคาดหวังไม่ควรมี แต่ความหวังก็มีได้ นะคะ ให้กับตัวเองมันไม่ต้องซื้อต้องหาความหวังความฝัน นะคะนะจงมีต่อไปหากเป็นความฝันที่มันดี ความหวังที่มันดีกับตัวเองไม่เดือดร้อนใครนะคะ Take charge นะคะ เรื่องของอารมณ์เนาะ การควบคุมอารมณ์ ในบางครั้งเราอาจจะ คิดถูกแหละ แต่การพูดตรงๆออกไปการพูดตรงๆออกไปอาจจะทำให้ คนบางคนไม่โอเคได้ เพราะฉะนั้นก่อนเราจะพูดอะไรอาจจะต้องคุยกับตัวเองก่อนว่าเราโอเคไหม แล้วเราค่อยพูดออกไปก็ได้นะคะ อาจจะมีคนไม่ชอบเรานู่นนั่นนี่ ซึ่ง อย่างที่บอกเลยค่ะว่าถ้าคุณสามารถที่จะ ทำได้อย่างที่ไพ่ยิปซีขึ้นตั้งแต่แรกนะคะว่า เราแบบว่าอาจจะปลีกตัวออกมานะคะหรือว่าไม่สนใจทำในสิ่งที่ดีต่อไป หรืออยู่ให้ห่างจากคนพวกนี้นะคะ มันก็เป็นการ control ในเรื่องของสภาวะจิตใจหรืออารมณ์ได้ดี นะคะ ซึ่งมันจะทำให้การทำงานมันดีด้วยแหละ นะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำเอง เป็นเจ้าของเอง หรือเป็นลูกน้องลูกจ้าง มันส่งผลต่อวุฒิภาวะ ส่งผลต่องานเงินนะคะ นะคะ Archangel Raphael นะคะ ให้เยียวยา นางฟ้านะคะ ให้เยียวยาสุขภาพร่างกายและจิตใจด้วยตัวเอง หมายความว่า ให้ชาวกุมภ์ อยู่ในจุด เข้าไปหาหรือโฟกัส กับคนที่เขาดีกับเรา พยายามอยู่ให้ห่าง บุคคล toxic ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งรู้สึกไม่มีคุณค่า คำพูดโน่นนั่นนี่มันไม่โอเค อย่าไปอยู่ใกล้ พยายามย้ายตัวเอง ก็ส้มก็เห็นแล้วว่าชาวกุมวางแผนนะ ที่จะเปลี่ยนแปลง ให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ มีคนให้คุณค่าเราเนาะดีกับเรานะ เพราะฉะนั้นเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ เราได้ฮีลใจ นะ เป็นคนที่ดีกับเราฮีลกายฮีลใจเรา นะคะ งานที่ดี เงินที่ดีมันก็ต้องมาจาก สุขภาวะร่างกายและจิตใจที่ดีเช่นเดียวกันนะมันถึงจะดีอะนะคะ ขอบคุณชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ